หนึ่งก็เป็นมาได้นะครับ แต่ผมทิ้งโอกาสนั้นไป เพราะว่าผมรู้สึกว่า PK สำหรับผมมันคือมิตรภาพ
ครับปากกล้วย
PK สำหรับคือปากกล้วย PK สำหรับผมอ่ะมันคือ ผมไม่ได้หวังเงินอย่างเดียว และผมไม่ได้หวังการชนะอย่างเดียว เหมือนเมื่อกี้น้องพี่เขาก็แข่งมาชนะ 14 รอบ เราก็ต้องบอก FC แล้วว่า ไม่เอาชนะนะ ทั้งที่จริงๆผมอยากจะชนะก็ได้ แต่ผมจะไม่เพราะว่าให้เขามันเป็นเกมของพวกเขาสนุกสนุกของผมเนี่ยคือ
อยากให้ทุกคน
ความสุข ที่ได้เข้ามาคุยกับเพื่อนๆ แล้วเวการกด PK ของผมคืออะไรรู้ป่ะ เพื่อให้มันมี timing เวลาสำหรับการคุยเพื่อ 5 นาทีแล้วก็แยกย้ายกัน ไม่ใช่แบบว่าเข้าไปคุยเล่นแล้วมันต้องแบบ ยาวไม่งั้นมันจะไม่มีวิธีออกจากการ PK นะ เราก็จะใช้วิธีการแบบ เข้าไปวัน PK แล้วจบ PK แล้วก็จะได้นึกเรื่องคุยสนุกสนุกกันต่อในแต่ละวัน เดี๋ยวพวกเราก็จะต้องเริ่มไป PK แล้ว
เริ่มเข้าปากกล้วย
PK ให้สนุก เริ่มไลฟ์คนเดียวพรุ่งนี้เราต้องเริ่มลองไลฟ์คนเดียวพรุ่งนี้ออฟซี่จะเปิดไลฟ์คนเดียวนะครับ
ได้ ได้
แล้วก็ก้าวด้วย ถ้าเป็นไปได้ก็จะไลฟ์คนเดียวและอาจจะห้อยจอเล่นกันสนุกกันเดี๋ยวพี่จะพาไปเล่น เพราะว่ามันคืองานของน้องๆ คืองานของเพื่อนๆ แล้วก็ เราย้ำว่า PK ไม่ได้เงินอย่างเดียว สนุกมิตรภาพค่าขนมที่น่ารัก
อยากให้
แต่ว่าคุณที่คุณต้องทำให้แฟนๆผมก็คือ เสิร์ฟความสนุก ให้ได้มากที่สุด
ครับ
เสิร์ฟความสนุกพูดคุยให้สนุก
ยินดี
แล้วก็คุมเรื่องไม่ให้มีการผิดพลาดเกิดขึ้นเพราะเดี๋ยวมันจะซวยไปกันหมด แล้วก็อย่าลืมนะครับ คุณไลฟ์เดินไลฟ์ที่ไหนเวลาใครเดินมาต้อง ผมไลฟ์อยู่ครับ ผมไลฟ์อยู่ครับ
ได้เลยครับผม
ใครจะเข้ากล้องกับคุณคุณต้องขออนุญาตก่อนที่จะหันให้กล้องเห็นเขาทุกๆอย่างเราจะได้อยู่กันนานๆ แล้วก็จริงใจเขาให้ใจพวกเรา เราก็ต้องให้ใจพวกเขา จะได้อยู่กันแบบนานที่สุดนะครับผม
รักทุกคนครับ
ครับผม
แต่ทุกคนไม่รักมึงครับออฟ
อืมพี่ก็ เห็นเขา
ใครอ่ะเนี่ย
แต่ครับ
ครับ ไปบ๊ายบายเจอกัน เดี๋ยวน้องๆออกไปรอเดี๋ยวผมก็ต้องปิดแล้ว ก่อนไปขอสักคนมึงเป็นล่ามให้กูก่อนคนหนึ่ง เดี๋ยวผมจะต้องไปนั่งเตรียมทำนู่นทำนี่กันต่อนะครับ วันนี้สนุกมาก เราไปเจอเด็กๆผู้ชายกันบ้างด้วยให้เขาโชว์เพลงมาออฟซี่มา คนนี้เก่งมาก เก่งหลายๆอย่าง เป็นน้องๆคนหนึ่งเหมือน สบายดี
สบายดีค่ะ
How about you? สบายดีเย่ สบายดี every day เย่ Now you have violin มั้ย No?
어이구, 무슨
Now อ้าว ตอนนี้มีแล้วเปียโนมีปะ ไม่มีอะไรเลย
싱?
Have
กีตาร์ครับผมได้ไหม
โชว์พีท I want one song
어,
ดีเจมาตูมครับคนนี้
อืม
คนนี้น้องนี่น่ารักเหมือนกัน
오, 오,뭐 야, 뭐야.
ออฟอย่าไปหลงรักนะ
With piano? 피아노?
เปียโนกูเลยเปียโน
โอเคโอเค
แคนว่าเปียโน
피아노?
เออ
오, 뭐야, 갑자기 왜 뭔 일이지?
Please show me one song because I will go to bed sleep. Please show me song for sleep. Good good song.
오케이, 오케이.
เล่นเปียโนโคตรเก่ง ไวโอลินก็โคตรได้ กีตาร์ก็สุดยอดทำไมกูไม่ค่อยอยากเข้ามา PK เขารู้ป่ะทำไมเขาหล่อกว่ากู
พี่ก็
กูเลยต้องเว้นระยะไว้หน่อย
เขาเรียกหล่อคนละแบบ
อืม แบบไหน
Can I?
ยาก
ขอโทษไม่ได้ยินเพลงนี้ขอโทษเพราะคุณรู้ดีว่าเป็นฉันมาไปเธอคนเดียวแต่ว่าแค่แต่สองคนฉันนั้นอยากให้เธอได้ฟังที่ฟ้าได้โทรโทรไปหาเธอเรื่อยไปใจชักเธอไม่เบาแต่เธอจะก็ไม่รู้เลย
ไปละพวกเราต้องมาทำเพลงกันต่อ
ให้ฉันเลยไม่เอาไม่อยากคอยก็เลยมารู้เพิ่งบอกแค่อยากให้เธอนั้นเข้าใจว่าสิ่งที่ฉันทำลงไปใจส่งมาอยากรอเลยนะคนดียกเธอให้ฉันนั้นก็เธอเราลองจะไม่มาจะไม่ 뭐야? 아! 아, he teased me? It's okay. ไม่เป็นไรไม่เป็นไร Yeah, at least I showed a little bit. Okay. 아, 뭐야. 갔잖아. 나 이것도 모르고. 아, 찰리님이랑? 찰리 그, 태국, สวัสดีค่ะ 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 Okay, I will sing a song for ทุกคน Thai songs. Okay, play again. Play again? Yeah, thank you so much. But oh, really, I'm embarrassed.
ก็เลยมาร้องเพลงบอกแค่อยากให้เธอนั้นเข้าใจและสิ่งที่ฉันทูลงไปใจส่งมา อยากรอเลยนะคนดียกเธอให้ฉันนั้นเข้าทาง คราวหลังจะไม่มาจะไม่โทร ไม่เคยมีใจให้ใครมาก่อน ไม่เคยยอมให้ใครมากน้อย จะมีใครใคร ไม่คุ้นเคย แต่ไม่มีใครอย่างเธอ ฉันเคยบอกกับเธอหรือยัง ว่าเธอมีความหมายเพียงใด กับคนที่ใจมันด้านชา ฉันเคยบอกกับเธอหรือยัง จากอันนี้และทุกเวลา จะมีแต่คำว่ารักเธอ จากฉันคนเดิม ฉันรักไม่เป็น จะขอเป็นคนที่รักเธออีกกว่าคนไหนไหน จากนี้คือเธอ จากนี้จนนั้นตาย แต่คือสุดท้ายของทั้งชีวิตและหัวใจ 아이고 ขอบคุณค่ะทุกคนน้ำตา long time no see. Thank you so much. ขอบคุณค่ะมากมากจริงๆ 아이고 아이고 ขอบคุณค่ะ ขอบคุณค่ะ.